ไหนเสร็จแล้ว เอาพวกไอ้นั้นแหละเราแช่กันไว้ เนี่ย ทหารตรงป้ายเป็นเขียนไงกองอำนวยการกรม ฝั่งนู้นน่ะ เขียนตรงนั้นน่ะใช่ไหม กองอำนวยการจิตอาสาเก้าสิบสี่ เออ เออ พรุ่งนี้เขา ไปกันทำข่าวให้คุณตั้มก่อน
ตายมาเต็มเลย
ที่ไหนไปไหนวะ ตามมา
อ่ารอสักแป๊บนึงเพื่อนรอรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวรอ เอ่อกระแตมาก่อนเดี๋ยวไปเอาน้ำอยู่นะครับตอนนี้ก็อยู่พื้นที่อยู่นะ เออ คนเดินไปเดินมาเยอะแยะอยู่เดี๋ยวเราไปเลนถนนนู่นเลยนะ เราไปเลนถนนนู่นเลยนะกดไลค์กดแชร์ไปก่อน กดไลค์กดแชร์ไปนะครับเออเรามาอัปเดตตามติดเกาะติดอยู่ นะครับเกาะติดอยู่เดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง นะครับเออรอสักพักหนึ่งเราก็จะไป ตรงนี้กองอำนวยการนะของกทมจะรู้จักนะครับกองอำนวยการที่เขา แต่นหมายให้นักข่าวเออ นะครับตรงนี้ก็มีพัดลมตรงนี้มีเออแจ๋วพอสมควร มาแล้วแบกมาแล้ว แบกโอ้ ตายคุณบานเลยทีนี้ โอ๊ย มาสองดอกเลย อ่ากดไลค์กดแชร์ไปแป๊บนึงนะครับ อ่าน้องไข่สวัสดี เออน้องไข่สวัสดีน้องไข่สวัสดี น้องไข่สวัสดีนะฮะอ่าพี่หนูสวัสดีสวัสดีครับนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะรอก่อนรอกระแตเดินมาก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะ อ่าไป เขาเรียกอะไรอ่ะ นะเอาเร็ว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 เลย เนี่ยตอนนี้ก็นั่งอยู่กองอำนวยการอยู่นะ อ้าวตากล้องอีกคนหายไปซะแล้ว โดนโดนโดนกระแต กระแตเดิน ให้ไปเอาน้ำมันไม่กล้าไปเอาเราก็ไปซื้อน้ำเขา ซื้อน้ำเขามากิน เอาไปลูกไป แต่ต้องไปยืนนู่นนะ อันนี้ของกระแตเนี่ยอันนี้ไงพี่เออ โน่น ของกระแตเดี๋ยวแต่ไปยืนตรงนั้นเห็นไหมทางเข้าออกอ่ะซูมดูตรงนั้นนะลูก น่ะหรือตรงนั้นให้เขาเห็นนะไปลูกไป มีคนละจุดกันไป เลนกลางที่เขายืนนะลูกเห็นไหมเนี่ย คอยจับกล้องคอยพูดด้วยนะไมค์อยู่ไหนอ่ะ แล้วไมค์พูดอ่ะ อ่าอ่าอ่า อ่านด้วยแล้วก็คอยบรรยายเขาด้วยนะนะพี่ประเชษไปแล้ว นั่นแหละไปเลนกลางไปดูไป ส่วนเรายังไม่รู้จะชัดไม่ชัดไม่รู้นะ แต่กระแตแยกไปนู่นนักข่าวนักข่าวอิสระ ฝึกงานอ่ะส่วนเราไปเดี๋ยวเราผมไม่รู้ว่ามันจะชัดไม่ชัดอ่ะ มันก็ต้องเทสไปเรื่อยๆเพื่อนๆแต่นักข่าวมาเต็มเลย นะฮะเอาไป นะครับถ้าไม่ชัดยังไงก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผม จะลงสัญญาณแล้วเดี๋ยวตอนดึกๆเราว่ากันอีกทีหนึ่งเพราะเดี๋ยวผมจะอยู่ตอนกลางคืน นะครับ นะครับ เพราะมันร้อนมากด้วยไง เนี่ยไปยืนเนี่ย ได้แล้วไปสัมภาษณ์ดูไปสัมภาษณ์ดูไปดูไป ยกสูงสูงเวลาดูอ่ะ กล้องกับกล้องยกสูง แต่มีคนดูไม่มีคนดูไม่เรากระแตแต่ว่าไอ้ไอ้ไป ชัดไหมวันนี้ชัดไหม อ่าเอาแล้วเดี๋ยวให้นักข่าวเขาไปดูข้างหลัง แต่เรามาดูดูตรงนี้ก่อน เดี๋ยวดูการค้นหาเจ้าที่ก่อน อ๋อ เก่ง โอ้ แล้วข่าวมาบานเลยเว้ย <laughs> บานเลย เป็นร้อยช่องอ่ะ ใครมาพี่ ใครมาเราไม่รู้หรอกแต่เราไม่ได้ไป ครับตอนนี้ไลฟ์อยู่สองช่องนะน้องกระแตช่องหนึ่งแล้วก็ช่องตั้มผู้ก่อการดีช่องหนึ่งนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะ เอ่อตอนนี้ผมก็ เขาเรียกอะไรรอ test ระบบที่อาจจะร้อนไปหรือเปล่าไม่รู้นะครับ สองพันกว่าสำนักใช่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 อยู่ข้างหลัง นะครับสวัสดีกับเพื่อนๆทุกที่ท่านนะเยอะอยู่เยอะอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าตอนนี้ผม ผมรอจังหวะเดี๋ยวกลางคืนนะเพราะว่าตอนนี้เขาไปสัมภาษณ์กันคนเต็มไปหมดเลย ครับฝากช่องน้องกระแตไปอีกช่องหนึ่ง ส่วนช่องผมผมไม่ไปแย่งสัญญาณครับเดี๋ยวมันมันไม่มันมันโดนดึงสัญญาณ
มุกดีเลยครับ
นะครับ แต่เรามาดูการทำงานของเจ้าที่ตรงนี้ก็เห็นชัดมากเลยนะ เออเจ้าที่ก็ งานที่กองบริการโอ้นี่ สำนักข่าวหลายช่องอยู่เพื่อน เรามาเก็บบรรยากาศ อ่าไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลย ฝากดูช่องน้องกระแตด้วยนะ
เข้าถล่มแปดร้อยกว่าลงมา
จออย่างนี้ผมเสียวเสียวถล่มชิบเป่งเลยว่ะ บอกให้เลยนะ
สถานที่อาคาร
ผมว่ากลัวแม่งโคตรชิบเป่งเลย
อาคารทั้งหมดพังถล่มลงมาสามร้อยหกสิบสี่ชั้นแผ่น
คุณเด่นคุณเด่นที่มุมนึงไหม
แผ่นคอนกรีตส่วน โครงสร้างอาคารทั้งหมดพังถล่มลงมาทับอาคาร
จริงๆเป็นผมนะ
โครงสร้างอาคารทั้งหมดพังถล่มทับร้อยกว่าเป็นชั้นแผ่นคอนกรีตส่วน แผ่นคอนกรีตส่วนบริเวณก็สองห้าการสอง โครงสร้างอาคารค่ะพังถล่มลงมาทับซ้อนกัน
นะครับสวัสดีสวัสดีครับสัญญาณชัดเจนชัดแจ๋วไงช่วยบอกกันด้วยนะเพื่อนๆนะ นะครับเออสัญญาณชัดเจนชัดแจ๋วไงว่าตอนนี้มีเป็นร้อยๆช่องเลย นะครับ เออ ลูกสาวผมไป ไม่ <laughs> รู้เด่น มันไปถ่ายอะไรใครเขา นะครับ เออ อย่าถล่มอีกนะเพราะว่า ดูแล้วก็น่ากลัวเหมือนกัน นะ เอาเอา จะดมใช่ไหม นะ โอ้โห อ่ะสวัสดีสวัสดี เพราะว่าเจอร่างผู้เสียชีวิตอีกแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ออกมาได้นะเพื่อนนะ เออณตอนนี้นะครับเออผมเห็นเขาเจาะ จริงๆแล้วเขาก็ทำตามขั้นตอนนะครับอันนี้อย่ามาเชื่ออย่ามาอย่ามาเชื่อผมนะ เอออย่ามาเชื่อผมนะแต่ถ้าเป็นผมนะ ผมจะเอาเครน ไอตัวตักกันนะ เล่นจากยอดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ว่ากันไปแล้วก็ดูกันนะฮะ ว่าจะมีปาฏิหาริย์ไหมแต่สงสารคนที่ติดอยู่ข้างในมากเลย อย่างสงสารมาก สงสารจริงๆนะครับอ่ะว่ากันไปพี่ตั้มมีหน้ากากใส่ไหม ไม่มีหรอกครับผมไม่มีเลยนะตอนนี้ผมมองไม่ค่อยเห็นใครนะ เออต้องขออภัยด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยกดไลค์กดแชร์ด้วยแว่นตายังไม่ได้เอามาเลย นะครับแว่นตายังไม่ได้เอามาเลย วันนี้นักข่าวก็เยอะมากอะนะครับเดี๋ยวผมก็รอผมไลฟ์ไปสักพักหนึ่งอะแล้วเดี๋ยวผมจะอยู่กลางคืนในวันนี้นะฮะ ถ้าอยู่คืนเดี๋ยวเราผมจะไปอยู่บนสะพานลอยแล้วก็ เอ่อเวลากลางคืนก็จะทำให้ ค่อยดีหน่อย นะครับเวลาไลฟ์ก็จะก็จะนั่นหน่อยเดี๋ยววันนี้เราจะไลฟ์คืนรถผมจอดอยู่นู่นน่ะ เดินเลยสะพานลอยอีก
จะปฏิบัติภารกิจ ส่วนนี้จะเข้าดูแลญาติที่รักที่ยังรอที่คอย เข้าไม่ถึง
นะครับก็มีทางเจ้าหน้าที่มาไม่รู้ใครมานะนักข่าวก็ถอยหมดแล้ว ส่วนน้องกระแตผมเอามาฝึก เออเอามาฝึกเอามาฝึก
ขอบคุณเพื่อลดความเครียด ขณะเดียวกันผู้ช่วยรัฐมนตรี ประจำกระทรวงสาธารณสุขของคณะได้เข้าไปเยี่ยม
นะครับตอนนี้เราก็เห็นการทำงานเจ้าที่แต่ว่า
การดูแลสุขภาพ
เอาเลยเลยเลยหยิบเลยหยิบเลย
ในระดับที่เป็น
อ่าตอนนี้ให้ดูบรรยากาศ นะครับ
แต่แนะนำให้ทุกคนที่
บรรยากาศสดๆนะครับบรรยากาศสดๆอยู่ที่
มีหน้ากากไหม
หน้ากากคุณที่คุณเราไม่มีเลย นานยัง อ่าสวัสดีสวัสดี <laughs> อ่า วันนี้ก็จะมีช่องอยู่ไงในการทำงานนะ
การมีการคาดการณ์สถานการณ์ไว้ว่าจะมีการ นะคะโดยระยะเวลาในการเคลื่อนย้ายใช้เวลา ห้าถึงหก
เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยมีคนอยู่แม่ลูก ทักทายพูดเขามาหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยววางดูเนี้ยเนี่ยตั้งดูเนี้ย ดูไม่มีช่องเลย วางละเรา
เขา ตั้งแต่สองสามวันนี้มาเขาเขาเจอคนรอดชีวิตบ้างปะเนาะ
ไม่รู้ว่าพี่ผมถามเดี๋ยวผมเพิ่งมา
เข้าไปยังไม่ค่อยได้ใช่
ฮะ
ว่าจะนี่
แต่หุบขาให้มันหุบกว่านี้หน่อยแล้ววางไว้ข้างบนลูกมันไม่ดีนี้ หุบเลยเออนั่นแหละนั่นแหละ แล้วก็ไว้ข้างบน บานหน่อยหน่อยอ่า ถือกล้องมันนิ่งๆหน่อยดูสิดูดิ
ถล่มลงมา
คนดูเท่าไหร่อ่ะเจ็ดสิบแปดคน หาโต๊ะก่อน ใครมาเลยเมื่อกี้รู้ไหม อ่ะพูดสิลูกใครมาเราบอก เอฟ ซี เขาฟังมั้ง
ภายหลังจากสามารถ ไปถึงได้แล้ว
เดี๋ยวไปหาเก้าอี้ก่อน ก่อนนะ โอ้ร้อนแล้ว หาแต่แบบหานั่งนั่งในกันด้วยไป แล้วคุยดูหลังไป ไปร้อนดูเนี่ย นายเพื่อนๆเดี๋ยวขอไปนั่งข้างหลังก่อนดีกว่า คนนี้ก็เห็นแล้วต้องหาโต๊ะ ไปเอาโต๊ะมา หาโต๊ะตัว เอาขาขาดู เอาตัวเลย แดดอย่างแรง แดดอย่างแรงอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ ที่ผมนั่งเดิน เนี่ยนั่งเนี่ย เอาแต่นั่งไป อ่ะนั่งเลยให้เห็นได้ลูก สวัสดีทั้งสามสิบกว่าท่านนะ แล้วอ่านข้อความด้วยลูกคนดูเป็นร้อยเลยอ่ะ กินไรไม่แดกแก๊ปมาอยู่เนี่ยอยู่ใกล้ๆแล้วเนี่ย เอาโทรศัพท์อ่านข้อความลูกอ่ะ พ่อพ่อบอกให้แต่อ่านข้อความไปเที่ยวเนาะ ข้อความขึ้นเต็มเลยแต่พ่อบอกให้อ่านข้อความลูก
ต่อให้หลังจากนี้แม่จะทำเป็นเดือนอ่ะ
ตอนนี้นักข่าวหลายช่องนะเพื่อนพี่ๆมาเลยนะครับ เราก็พยายามหาที่ร่มก่อน พอหลบร่มตอนนี้ร้อนมาก สวัสดีทั้ง สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่าน นะครับ เอาเพื่อนเดี๋ยวผมขอ ขออนุญาตไลฟ์แบบแนวตั้งดูนะเออ ให้ช่องมันเปิดการมองเห็นช่องช่องรู้สึกว่า มีปัญหา